ตอนนี้เป็นมาสด้านะครับติดเครื่องแล้วเอาตัวเล็กดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อนสตาร์ทใหม่ อ่าติดง่าย ติดง่ายคล่องนะครับอันนี้เราก็ทำการซ่อมหัวฉีด นะครับ ทำการซ่อมหัวฉีดเปลี่ยนหัวคอยสองหัวนะครับเปลี่ยนหัวคอยหัวหัวแล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่านะครับเป็นฟอร์ดเป็นฟอร์ดตัวนี้ฟอร์ดตัวนี้อ่า เป็นฟอร์ดตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูท่อไอเสียกัน อ่าตัวเล็กกดเกียร์ว่างเบิ้ลเลยตะกี้ใส่เกียร์ใส่เกียร์ลองใส่เกียร์ออกตัวดูว่าเฉกป่ะ ใส่ตัวใส่เกียร์ออกนิดนิด ปล่อยคลัตช์ออก เออออกตัว โอเคไม่เฉก จบ อ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูควันไหลก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเบิ้ลนะ อ่าโอเคไม่มีควันไหลนะครับดูนี่เลยท่อมัน เอาเบิ้ลเบิ้ลนิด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 ก่อน เบิ้ลนิดนิดอ่า แรงเลย เบิ้ลแรงเลย อันนี้คือฟันค้างท่อนะครับเพิ่งจะติดใหม่ อันนี้ฟันค้างท่อเพิ่งจะติดใหม่เอาจบละ รถคันนี้ก็อยู่ที่ เอ่อแสนเก้า ดูคันเกียร์ สังเกตจากคันคันเกียร์นะครับ แต่ถ้าเครื่องมันจะสะดุดอ่ะแต่ที่รู้ๆน้ำมันไฟน้ำมันแม่งโชว์น้ำมันหมด ถ้าเครื่องมันหัวฉีดฉีดไม่เท่ากันน่ะ คันเกียร์ตอนที่เราเรากดคันเร่งขึ้นไปเนี่ยรอบขึ้นเนี่ย คันเกียร์มันจะดีดปึ๊ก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 เลย โอเคจบสวยนะครับ รับกลับบ้านได้